ใช่พ่อแปมก็อยู่กับลูกเขาเนี่ยที่กาญ
อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่
ใช่ไหม
พี่ฟุกหรือเปล่าคะ
พี่ฟุกหรือเปล่า สวัสดีครับ โอ้พี่ฟุกหล่ออยู่นะ
เนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงนี้ครับ
ไหน
เนี่ยลงไปหน่อยเดียวเดี๋ยว
โอเค ลงไปหน่อยเดียวถึง
ใช่เนี่ยตามผมมาเลย
ลงไปใช่ไหม
ใช่
โอเคไป
งั้นพี่เต้ยขึ้น
โอ้ยสอนเรื่องของสอนผู้ชายเหรอ คืออย่างนี้คือลูกสาวเขาอะอยู่ชัยนาท คนหนึ่งตอนนี้เขาอายุ24ปี
เขามีลูกกี่คนนะ
เขามีลูกสองคนเขาก็อยู่
แต่หนู ไม่รู้ว่าอดีตเขายังไงอะ
ใกล้แปมไงแล้ว วิชาญเย็นสุขพ่อแปมอะ
อ่ารู้ ไปแปมมารู้
ก
อ๋อนี่พลอยแปมใช่ปะ
็ ใช่พ่อแปมก็อยู่กับลูกเขาเนี่ยที่กาญ
อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่
ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีญาติของคนชื่อวิชาญผ่านมาพอดี เราจึงได้พูดคุยและขอเบอร์ติดต่อพ่อวิชาญครับ
คือมีอยู่คนนึงมีผู้หญิงอยู่คนนึงเขาอายุ24ปี
ใช่
ร้องเรียนมาให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยคือเขาพลัดพรากกับคุณพ่อตั้งแต่อายุ2ขวบอะครับผม
ใช่พลอย แปม
พ่อเขาชื่อวิชาญเย็นสุขคือในใบเกิดไม่ได้ระบุเลข13เลข 13
วิชาญเย็นสุข
ใช่
แต่วิชาญนั้นน้องชายแต่ชื่อใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ตอนนี้โทรอยู่แต่ว่าไม่รับ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ ใช่เบอร์คุณพ่อวิชาญเย็นสุขไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า